สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับคนที่รักกุหลาบนะคะ มาให้นะคะ ก็คือการทำให้กุหลาบนะคะ แตกกิ่งเยอะๆทุกข้อตานะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ รวมถึงจะได้รับแจ้งเตือนเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วนะคะ ให้มันแตกกิ่งอย่างนี้เลยนะคะ แตกยอดนะคะ นี้นะคะ ปกติเราเวลาเราปลูกทั่วๆไป ถ้าเกิดหน้าฝนหรือว่าเราใส่ปุ๋ยดีนะคะ รดน้ำถึงเนี่ย เขาก็จะแตกตรงยอดด้านบนเนาะ จะไม่แตกกิ่งตรงตามข้อต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เหมือนต้นนี้ต้นมองคืนเนี่ยเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ กิ่งเลื้อยแหละ ไม่ใช่เทิงเลื้อยหรอก อันนี้กิ่งเขาก็จะอ่อนๆ เห็นไหมคะ เราสามารถดัดได้ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหม เหมือนกิ่งเนี้ยเนี่ย เวลาเขาโน้มลงมาเนี่ย เขาจะมีแตกกิ่ง แล้วแตกยอดอะค่ะ ระหว่างกิ่งเนาะ ไม่ใช่แตกแค่บนยอดบนสุดเฉยๆนะคะ เนี่ยมันจะแทงมา อันนี้กิ่งนี้นะหนึ่งพยายามโน้มเขาลงมานะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เขาแตก แต่สังเกตเห็นตาไหม มันไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยตอนนี้เหมือนเขาเริ่มใจนี่ละ จะเริ่มจะแตกออกมาแล้ว ถ้าเกิดพ่นพวก น้ำยาสับปะรด แล้วก็พ่นปุ๋ยทางใบ พวกปุ๋ยเสริม พวกแคลเซียมโบรอนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องให้แตกกิ่งได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยค่ะ เหมือนต้นนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาได้น้ำยาสับปะรดนะคะ แล้วก็ได้ปุ๋ยหลัก พวก NPK นะคะ แล้วก็ปุ๋ยรองนะคะ ก็พวกแคลเซียมนะคะ แมกนีเซียม สังกะสี แคลเซียมโบรอนนะคะ อีกทั้งเนี่ยหลักๆเลย ถ้าเราโน้มกิ่งเหมือนกิ่งนี้เนี่ย เขาได้ ธาตุอาหาร สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ เรามีการโน้มกิ่งเขาเนี่ยค่ะ เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถแตกตาเห็นไหมคะ ทุกตาเลยอะ เมื่อกี้ฟังไม่ทัน มารีเพลย์ใหม่อีกรอบ พวกธาตุหลักเนาะ ก็คือพวก NPK รวมถึงปุ๋ยธาตุรองก็พวกแคลเซียม แมกนีเซียม แคลเซียมโบรอน แล้วก็สังกะสีนะคะ อีกทั้งก็ยังมีใช้น้ำยา สับปะรดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหมักนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ขวดละ 1 ลิตร 403 บาทรวมส่งนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ หาซื้อได้ทาง Shopee นะคะ ใช้ดีก็เลยอยากบอกต่อเนาะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมี ช่วงหน้าฝนนะคะ หรือว่าป้องกันเชื้อรานะคะ โรครากเน่านะคะ กุหลาบจะตายง่ายสุดก็คือโรครากเน่านะคะ ก็ใช้ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ มาลดหรือพ่นนะคะ ถามว่าซื้อที่ไหนล่ะ ก็ Shopee เหมือนเดิมนะจ๊ะ ออนไลน์ตอนนี้ คลิกไปเลยจ้ะ มีค่ะ พิมพ์ชื่อไปเลยว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มา มีทั้งแบบผงแบบเชื้อตาย เชื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ข้อระวังในการใช้พวกเชื้อราที่กำจัดเชื้อรานะคะ ก็คืออันนี้เขาเรียกเชื้อราดีเนาะ ก็คือห้ามใช้กับน้ำหมักทุกชนิดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นไปทำลายพวก จุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักได้นะคะ ข้อแนะนำเวลาใช้นะคะ ก็คือว่าควรห่างจากการลดหรือพ่นน้ำหมักเนี่ยอย่างน้อย 7 วันนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมเก็บน้ำฝนไว้ด้วยนะ เอาไว้ใช้ในช่วงฤดูต่อไปนะคะ เพราะว่ามันมีไนโตรเจนสูงนะคะ ช่วยการแตกตาเป็นอย่างดีเลย ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ